คือน้องกรอกให้ สำคัญค่ะ ในเรื่องของการกรอก รายละเอียดต่างๆในการเชื่อมต่อบัญชีธนาคารเนี่ยเป็นอะไรที่ละเอียดและเมียดละไมแล้วก็เราไม่สามารถทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกเป็นเรื่องปกติครูป้อมจึงเอา basic มาวางไว้หน้าแพลตฟอร์มตัวเองไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ว่าเฮ้ยทุกคนก็จะต้องแบบผ่านจุดนี้แหละ ดังนั้นเราจะต้องช่วยคนกลุ่มนี้ว่า ตอนที่เปิดอ่ะมันเปิดยังไงให้มันถูกต้องนะคะ แปลว่าตอนที่น้องเขาตั้งให้พี่อ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ศึกษา ข้อมูลแล้วไปแบบไปตั้งเองไงแล้วก็คือแต่ละประเภทธุรกิจอ่ะมันมีการเขียนภาษีไม่เหมือนกันด้วยพี่กาญจนาดังนั้นสิ่งที่พี่ต้องทำสมมุติว่าของพี่เป็นโปรไฟล์ใช่ไหม ถ้าของพี่เป็นโปรไฟล์อ่ะมันทำได้อย่างเดียวคือเปลี่ยน ID การรับเงินเพื่อเลือกประเภทธุรกิจให้มันถูกต้องเวลายื่นภาษีหรือเวลายื่นเอกสารที่เขาให้เขียนภาษีออนไลน์อ่ะ มันจะได้ถูกต้องแล้วมันจะได้แบบมันจะได้เป็นไปตามคลิปที่ครูป้อมสอนนะคะเพราะแต่ละคนนะคะอย่างเช่นของพี่หน่อยพี่ติ๊กเนี่ย เป็นบริษัทใช่ไหมเป็นประเภทบริษัทมันก็จะมีการเขียนภาษีไม่เหมือนกันนะคะเป็นการยื่นเอกสารไม่เหมือนกันภาษีเนี่ยเขียนเป็นบุคคลแหละแต่ในการยื่นเอกสารเนี่ยเราจะต้องยื่นทั้งของในภาคธุรกิจแล้วก็ยื่นในของเอกสารเรื่องส่วนตัวด้วยประกอบกันนะคะหลักฐานในการยื่นเอกสารมันจะไม่เท่ากันแล้วก็ดีเทลในความยากอะเวลาเราไปเลือกประเภทธุรกิจอื่นๆมันจะยากขึ้นไปอีก ซึ่งของเราเนี่ยมันต้องเลือกประเภทธุรกิจบุคคลธรรมดาใช่ไหมคะถ้าเป็นกรณีนี้ เนาะ